นะกดแชร์ไว้ดูย้อนหลังนะครับพอดีถึงวันสอบก็เดือนหนึ่งพอดีเนาะเราสอบสิบเจ็ด สิบแปดนะฮะเก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ ครูชิโน่บอก สามทุ่มเสร็จโอ้นะสามทุ่มเลยเวลากำลังดีแล้วกำลังไปต่อเลยนะสามทุ่มเนี่ยนะ <laughs> นะอ้าวโอเคมา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีเวลาดีเวลาสวยไปเริ่มครับ เอกสารที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะชุดเดิมนะชุดเดิมนะครับ อัปเดตหน้าตาเอกสารใหม่นะฮะเออหนังสือก็อัปเดตใหม่นะปีนี้อัปเดตใหม่ยกเครื่องใหม่หมดเลยทุกวิชาเลยนะฮะ จองโรงแรมไปผัดใจเย็นๆนะฮะโอ้อย่าเพิ่งจองนะ จะรีบจองไปไหนนะฮะอือนะฮะเย็นๆก่อนนะครับ อ่ะมา ข้อที่หนึ่งครับ นี่จริงๆเขินนะเมื่อวานนี้อธิบายไปแล้วเมื่อวานพูดไปแล้วเมื่อวานเนี่ยโอ้ก็เขินอยู่นะฮะเออนะฮะอุตส่าห์โอ้โห กำลังจะติวแบบมันๆเลยนะฮะ ปรากฏว่าเน็ตไม่เป็นใจนะครับอ่ะมาข้อที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาครับเรื่องแรกเลยนะครับจิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาการศึกษาและจิตวิทยาการให้คำปรึกษาในการวิเคราะห์และพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพหรือเรื่องการแนะแนวนั่นแหละนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งครับถามว่า ข้อใด โอ้โห สลันพรบอกสวัสดีค่ะออเทพแวะมาทักทายค่ะติวมาหอนสปทหกแปดตอนนี้บรรจุแล้วโอ้โหเก่งมากเลยเยี่ยมมากเลยครูสลันพรนะนี่หัวแถวของเรานะฮะเห็นไหมติวแค่คอร์สหมาหอนนะฮะแค่คอร์สหมาหอนได้บรรจุก็มีครับเออคอร์สคุ้มสุดคุ้มนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ฮะบางคนอยู่ในคอร์สออนไลน์อยู่แล้วดาวน์โหลดเอกสารได้ฟรีครับนะฮะอ่ะโอเคมาข้อที่หนึ่งเรื่องจิตวิทยาครับคุณครูครับ นะฮะถามว่าข้อใดครับไม่ใช่อันนี้พูดบ่อยแล้วแหละนะครับไม่ใช่ความสัมพันธ์เกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละระดับขั้นใช่ไหมก่อนอื่นเลยนี่เมื่อวานนี่พูดไปแล้วกำลังตรงนี้กำลังมันกำลังเต็มที่เลยนะเมื่อวานเนี่ยนะฮะก่อนอื่นเราต้องมาดูคำว่าพัฒนาการ นะฮะมาครั้งแรกครับครูจิโร่อายินดีต้อนรับนะครับเออเปิดใจรับนะเออนะ ชอบ ก็นั่งติวหรือไม่ชอบก็ติวครับ <laughs> ต้องติวครับ <laughs> นะฮะพัฒนาการความหมายของพัฒนาการคืออะไรเมื่อวานพูดไปแล้วว่าพัฒนาการมันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม อ่าเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ในทุกๆด้านนะครับ คำว่าในทุกๆด้านก็คือสี่ด้านครับใช่ไหมพัฒนาการของมนุษย์มันมีสี่ด้านใครติวกับผมมาบ่อยเดี๋ยวจะจำ keyword นี้ได้กายอารมณ์คมใช่ไหมพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญาอารมณ์และสังคม สี่ด้านครับสวัสดีครูฟิลด้วยนี่ครูฟิลนี่ก็ลูกศิษย์คอร์สออนไลน์นะฮะเออติวจนได้ เนี่ยรอเรียกบรรจุนะครับอีกไม่นานนี้ครูฟิลก็ไปแล้วเนี่ยนะครับเออนี่ก็ลูกศิษย์คอร์สออนไลน์เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะสวัสดีด้วยนะฮะตอนนี้ครูฟิลนี่นะครับน่าจะ ไม่เอา นะครับครูแล้วมั้ง นะฮะน่าจะไปทางอื่นเลยแหละนะฮะเออ เอามานะฮะมันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ใช่ไหมครับในสี่ด้านนะฮะก็คือร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคม ครูชนะชัยบอกอ๋อเรียกชื่อผมนะครับผู้ชายผมไม่เรียกครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกล้อเล่นนะครับเออครูชนะชัยเออใครที่ผมเรียกชื่อบ่อยๆคนนั้นแหละนะฮะเออมีชื่อขึ้นบัญชีได้บรรจุอันนี้เรื่องจริงนะฮะแสดงว่าคนนั้นต้องเข้ามาตอบบ่อยใช่ไหมเข้ามาเม้นบ่อยตอบบ่อยนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะดูอย่างเดียวไม่ตอบก็ไม่เป็นไรนะแต่บางคนอยากมีปฏิสัมพันธ์มีส่วนร่วมพยายามตอบบางคนนี่ตอบผิดตลอดนะตอบผิดทุกข้อแต่ไปบรรจุก่อนเพื่อนก็มี นะฮะเออนะเพราะฉะนั้น ได้ผมเรียกชื่อได้ครับนะครูชนะชัยนะ <laughs> อยากให้ผมเรียกชื่อด้วยนะฮะ ไม่ไม่ไม่ต้องถึงขั้นค้างชื่อนะฮะเออนะไม่ต้องนะฮะเออนี่ครูสุวรรณยาสุวรรณยาบอกมาแล้วนะฮะ เออมาแล้วเพื่อนมาแล้วนะ ตามเพื่อนมาติวอ่ะเมื่อกี้ พัฒนาการนะครับมีสี่ด้านเนาะร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคมนะฮะมันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ในสี่ด้านในทุกๆด้านเลยนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นคำว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร จุดเริ่มต้นของพัฒนาการคือตอนไหนครับ อ่าจุดเริ่มต้นของพัฒนาการก็คือตั้งแต่ ปฏิสนธิเลยครับไข่กับอสุจิปฏิสนธิกัน <laughs> นะฮะมันคือจุดเริ่มต้นของพัฒนาการไข่กับอสุจิปฏิสนธิกัน นะครับ นั่นคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงในสี่ด้านถามว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเขามีปฏิอ่าเขามีพัฒนาการไหมครับมีใช่ไหมมีพัฒนาการจนกระทั่งเกิดคลอดมา ใช่ไหมครับ มันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงในสี่ด้านจนกระทั่งวาระสุดท้าย จุดเริ่มต้นจนถึงวาระสุดท้ายคืออะไรตายครับสิ้นสุดพัฒนาการครับคือนั่นคือตายครับ เพราะฉะนั้นพัฒนาการเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิจนตายคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงในสี่ด้านของมนุษย์ใช่ไหมเกิดขึ้นไม่มีหยุดครับแต่จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วมันขึ้นอยู่กับช่วงวัยช่วงอายุ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาถามว่าข้อใดล่ะมันไม่ใช่พัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละระดับขั้น ใช่ไหมพัฒนาการเราจะแบ่งออกตามช่วงวัยเป็นระดับขั้น ผมลืมปิดเพลงแน่นอน นี่นี่นี่ ใช่แล้วได้ยินเสียงเพลงอยู่คุณครูก็ไม่บอกผมหน่อยนะฮะ เออหรือมันไม่ได้ยินผมเอาเสียง โอ บี เอส ลงเลยนะอ่าโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นมันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงในสี่ด้านของมนุษย์ อ่านะฮะ เพราะฉะนั้นข้อใดล่ะมันไม่ใช่ แค่นั้นเองนะครับข้อใดไม่ใช่ เกี่ยวกับพัฒนาการเมื่อกี้ผมไปอ่านคอมเมนต์นะ อะไรนะ เอ่อ เรียกหนูด้วยค่ะผู้หญิง ถ้าผมเรียกชื่อทุกคนวันนี้คงไม่ได้ติวหรอกครับค่อยอ่านครับติวก่อนครับมันหลาย <laughs> ครูเลยเพื่อนบอกอ่ะ เออนะเรียกชื่อหนูหน่อยนะคะเออเรียกชื่อหนูด้วยใจเย็นๆนะครับติวก่อนนะฮะเออนะอ้าวข้อใดล่ะไม่ใช่ใช่ไหมครับก็ไก่บอกว่าอะไร เป็นลำดับการเปลี่ยนแปลงหรือกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ทุกส่วนที่ต่อเนื่องกันใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมมันคือการเปลี่ยนแปลงทุกส่วนที่ต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันนี่ไงครับตั้งแต่ปฏิสนธิจนตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นถูกต้องครับ เปลี่ยนแปลงต่อเนื่องทุกส่วนต่อเนื่องกัน นะฮะ สี่ด้านร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคมขอไข่พัฒนาการของมนุษย์เปลี่ยนแปลงในด้านร่างกายความคิดบุคลิกภาพและความสัมพันธ์ใช่ไหมใช่มันคืออะไรด้านร่างกายก็คือพัฒนาการทางด้านร่างกายครับ ความคิดคืออะไร ความคิดคืออะไรความคิดคือสติปัญญา ใช่ไหม บุคลิกภาพคืออะไรครับการแสดงออกทางอารมณ์ครับ ใช่ไหมฮะส่วนความสัมพันธ์เป็นเรื่องของอะไรครับพัฒนาการทางด้านสังคมเห็นไหมมันก็คือกระบวนการสี่ด้านของมนุษย์ ส่วนคอควายบอกว่าพัฒนาการต้องอาศัยระยะเวลาถูกต้องไหมถูกต้องครับต้องอาศัยระยะเวลาเป็นไปตามวัยตามลำดับขั้น แต่เกิดขึ้นโดยฉับพลันทันทีทันใดได้ไหมไม่ได้พัฒนาการต้องเกิดขึ้นตามอะไรครับตามวัยครับ ใช่ไหมต้องเกิดขึ้นตามช่วงวัยช่วงอายุ นี่ฮะข้ามขั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิดนะฮะส่วนงองูบอกว่าพัฒนาการของมนุษย์มีทิศทางจากส่วนบนลงสู่ส่วนกลางคำว่าบนลงสู่ส่วนกลางคือจากด้านบน ลงมาหาลำตัว ด้านบนคืออวัยวะไหนที่อยู่ใกล้ตรงนี้นั่นก็คืออะไรครับ สมอง ใช่ไหมมันจะพัฒนาการได้ก่อนจะพัฒนาการได้ดี ก็คือสมองอวัยวะไหนล่ะ หูตาจมูกปากใช่ไหมเนี่ยอวัยวะที่อยู่ใกล้สมองจะพัฒนาการได้ก่อนอย่างเช่นหูตาตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วครับตอบสนองต่อเสียงตอบสนองต่อแสงนี่คืออวัยวะเหล่านี้มันพัฒนาการได้ก่อนไล่จากบนลงล่างครับ และอีกทิศทางหนึ่งนะครับจากใกล้ไปสู่ส่วนไกลคำว่าใกล้ไปสู่ส่วนไกลคือลำตัวครับจากใกล้ลำตัว ออกไปไกลลำตัว ใช่ไหมอย่างเช่นใกล้ลำตัวอวัยวะไหนที่อยู่ใกล้ลำตัวแกนกลางก็คือกระดูกสันหลังมันจะพัฒนาการได้ก่อนอย่างเช่นเนี่ยหัวใจใช่ไหมพัฒนาการตั้งแต่ไหนตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยครับไล่ออกไปจากใกล้ลำตัวไปไกลลำตัว ไปแขนไปมือใช่ไหมแขนขยับเป็นอิสระก่อนที่มือจะรู้จักบังคับนิ้วใช่ไหมไล่จากใกล้ออกไปไกลนี่ฮะนี่คือทิศทางของพัฒนาการมีสองทิศทางเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้อง แค่นั้นเอง เนาะเพราะฉะนั้นธรรมชาติของพัฒนาการนะครับมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปเกิดขึ้นโดยฉับพลันทันทีทันใดไม่ได้ โอเคเนาะนะฮะ <coughs> ไปข้อที่สองครับ กระชับเร็วนะฮะเดี๋ยวไม่จบนะฮะวันนี้ <laughs> เอาไปข้อที่สองครับ ขออนุญาตไม่เรียกชื่อใครแล้วนะฮะขออนุญาตติวเลยนะฮะอย่าให้ผมเรียกชื่อเลยนะฮะอืมเนี่ย เดี๋ยว จะเรียกตอนที่เห็นบ่อยๆนั่นแหละฮะเออนะเดี๋ยวไม่ได้ติวกันนะครับเอาข้อที่สองถามว่า กระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นแบบแผนตามลำดับขั้น มนุษย์เติบโตขึ้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจเกิดจากปัจจัยในข้อใดครับ นะฮะมนุษย์เจริญเติบโตขึ้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจเนี่ยนะครับ มันคือความหมายของอะไร มันเป็นกระบวนการเจริญเติบโตในสองทาง ใช่ไหมถ้ามีการเจริญเติบโตทั้งร่างกาย และจิตใจ สองทางเนี้ยมันเป็นความหมายของอะไรครับ อ่ะก็ไก่บอกพัฒนาการและความเจริญงอกงามใช่ไหม ไม่ใช่พัฒนาการคืออะไรพัฒนาการคือกระบวนการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมของมนุษย์ ทุกส่วนที่ต่อเนื่องกันนะครับในสี่ด้านอันนี้อธิบายไปแล้วส่วนความเจริญงอกงามคืออะไรความเจริญงอกงามคือการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างปริมาณ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ครับ ขอไข่ความพร้อม readiness คืออะไรครับความพร้อมคือสิ่งที่ร่างกายมันพร้อม นะครับซึ่งมันมีผลมาจากอะไรความพร้อมความพร้อมมีผลมาจากพัฒนาการครับ ในสี่ด้าน ถ้าพัฒนาการด้านไหนบกพร่องความพร้อมก็จะลดลงตามไปด้วย ใช่ไหม และวุฒิภาวะถูกไหมถูกต้องเป็นความหมายของวุฒิภาวะแต่ยังถูกไม่หมดนะฮะ ข้อควายประสบการณ์และความพร้อมใช่ไหมไม่ใช่เหมือนกัน ประสบการณ์ก็ขึ้นอยู่กับมนุษย์แต่ละคน ใช่ไหมครับงองูบอกว่าวุฒิภาวะและการเรียนรู้ถูกไหมถูกต้องครับ วุฒิภาวะคืออะไรครับ maturity หรือ maturation เนี่ย วุฒิภาวะคือเป็นการเจริญเติบโตทางธรรมชาติซึ่งถูกกำหนดโดยพันธุกรรมครับ ใช่ไหมซึ่งวุฒิภาวะมันเป็นการเจริญเติบโตในสองทางจำไว้เลยครับนั่นคือหนึ่งแหละทางร่างกายและสองคือจิตใจ ถ้ามีการเจริญเติบโตในสองทางนี้นั่นเป็นความหมายของวุฒิภาวะและการเรียนรู้ ใช่ไหมนะครับการเรียนรู้คืออะไรการเรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใช่ไหมจำได้ไหมการเรียนรู้คืออะไรการเรียนรู้เป็นการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรม อันเป็นผลมาจากอะไรครับเป็นผลมาจากประสบการณ์หรือการฝึกหัดนั่นเอง ซึ่งการเรียนรู้มีผลมาจากอะไรครับมีผลมาจากความพร้อม ใช่ไหมการเรียนรู้มีผลมาจากความพร้อมยิ่งมีความพร้อมมากการเรียนรู้ยิ่งเกิดขึ้นได้ดีมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นวุฒิภาวะมันเกิดจากวุฒิภาวะและและการเรียนรู้ประสบการณ์เรียนรู้ สองคำนี้ โอเคเนาะนะฮะ เพราะฉะนั้นตอบข้ององูถูกต้อง นะจำไว้เลยว่าถ้ามีการเจริญเติบโตในสองทางจำไว้เลยนะฮะนั่นคือร่างกายและจิตใจเป็นความหมายของวุฒิภาวะและการเรียนรู้ การเรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเป็นผลมาจากประสบการณ์หรือการฝึกหัดการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดีก็ต่อเมื่อมันมีความพร้อม readiness แค่นั้นเองไปข้อที่สามครับ อ่า สามเลยนะฮะ ข้อที่สามถามว่าข้อใดครับที่ทำให้วัยรุ่นอ่ามีพัฒนาการ แตกต่างจากวัยเด็กตามทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของใครของเพียเจถ้าใครติวกับผม หลายครั้งเคยติวมาแล้วต้องจำเรื่องนี้ได้นั่นคือเรื่องทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของใครครับของเพียเจใช่ไหมเพียเจได้แบ่งพัฒนาการการเรียนรู้ออกเป็นสี่ขั้นสี่ระดับใช่ไหมหนึ่งขั้นแรกอ่าเราเรียกว่าขั้นประสาทรับรู้และการเคลื่อนไหวครับนี่ขั้นแรกเลย ขั้นนี้จะเกิดกับเด็กแรกเกิดครับ จนถึงสองปีหรือพูดง่ายๆก็คือในเด็กทารกครับใช่ไหมในเด็กทารกวัยนี้การเรียนรู้เขาจะเรียนรู้จากอะไรครับเรียนรู้จากการเคลื่อนไหวหรือการใช้ประสาทสัมผัส ใช่ไหมเรียนรู้จากการเคลื่อนไหวหรือการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า นะฮะนี่คือเด็กทารกครับเรียนรู้จากการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นเด็กวัยนี้ทุกการเคลื่อนไหวของเด็กคือการเรียนรู้อย่างเช่นเด็กแรกเกิดสามเดือนแรกเขาจะเคลื่อนไหวอะไรนี่ฮะเขาจะเคลื่อนไหวลูกตา ฟังใช่ไหมเขาจะมองตามการเคลื่อนไหวและฟังเสียง นี่ฮะนี่คือเด็กทารกพอโตขึ้นมาหน่อยสักหกเดือนเก้าเดือนเด็กวัยนี้จะเริ่มหมอบเริ่มคลานแล้ว เริ่มนั่งใช่ไหมหนึ่งขวบเริ่มเกาะเริ่มเดินเพราะฉะนั้นทุกการเคลื่อนไหวคือการเรียนรู้เน้นประสาทสัมผัสทั้งห้า นี่คือเด็กแรกเกิดครับเด็กทารก ต่อไปครับ ขั้นที่สองขั้นที่สองขั้นนี้เราเรียกว่าขั้น ก่อน นะครับสังเกต นะฮะ ในกับเด็กอายุเท่าไหร่สองถึงเจ็ดปีครับนี่ฮะเห็นไหมไอเด็กสองถึงเจ็ดปีเนี่ยในในขั้นก่อนปฏิบัติการคิดมันก็จะแบ่งออกเป็นสองขั้นย่อยโดยขั้นแรกเนี่ยนี่ครับคือขั้นนี้ รู้จักเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ในขั้นนี้เราเรียกว่าขั้นก่อนสังเกตนั่นคือเด็กวันนี้เริ่มรู้จักการสังเกตเบื้องต้นจะเกิดกับเด็กอายุสองถึงสี่ปีครับ นี่ฮะในขั้นก่อนสังเกตเกิดกับเด็กอายุสองถึงสี่ปีเด็กวันนี้ มันจะเริ่มสังเกตนะครับรู้จักการสังเกตเบื้องต้น ใช่ไหมเรียนรู้จากการสังเกตเบื้องต้นอย่างเช่นเด็กวันนี้เขาจะเริ่มเรียนรู้จากความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ตั้งแต่สองเหตุการณ์ขึ้นไปนี่ฮะข้อนี้แหละนะฮะเสียงเบาเลยครับอันนี้เสียงผมเร่งมากเลยนะฮะเบาไม่เบานะฮะดังมากนะฮะในจอผมทะลุ แดงเลยนะตอนนี้เออคุณครูลองใส่หูฟังลองเร่งเสียงดูนะครับ ในขั้นก่อนสังเกตเนี่ยอายุสองถึงสี่ปีเด็กวันนี้เขาจะเริ่มเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ ใช่ไหมก็คือเด็กวันนี้เขาเริ่มรู้แล้วครับว่าอ่าเหตุการณ์นี้มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เด็กวัยนี้ครับสองถึงสี่ปีเนี่ย เขารู้แล้วครับว่าใครคือพ่อใครคือแม่และตัวเขาคือลูกใช่ไหมเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ได้แล้วว่ามีพ่อมีแม่ก็ต้องมีลูก นี่ฮะนี่คือเด็กอายุสองถึงสี่ปีก็คือพวกเนอร์เซอรี่ นะฮะต่อจากเด็กทารก และขั้นย่อยขั้นที่สองอ่ามาทางนี้นะ ขั้นย่อยขั้นที่สองเราเรียกขั้นนี้ว่าขั้นหยั่งรู้ใช่ไหม ในขั้นหยั่งรู้เด็กวัยนี้คือเด็กอายุสี่ถึงเจ็ดปี ไอเด็กสี่ถึงเจ็ดปีเด็กวัยนี้นะฮะเขาจะเรียนรู้จากการทำอะไรเออเริ่มรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นรู้จักการแก้ปัญหาง่ายๆนี่ฮะนี่คือเด็กอายุสองนะสี่ถึงเจ็ดปีก็คือเด็กวัยนี้คือเด็กอนุบาล ใช่ไหมปฐมวัยพวกเนี้ยนะครับเขาจะเริ่มรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นได้มันจะอยู่ในขั้นก่อนปฏิบัติการคิดในขั้นที่สองอายุสองถึงเจ็ดปีของ พี เจ ต่อไปฮะขั้นที่สามนี่ฮะ นี่ฮะขั้นที่สามคือขั้นปฏิบัติการคิดด้านรูปธรรม Concrete Operational State คำว่ารูปธรรมคือสิ่งที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรมชัดเจนเด็กวัยนี้เขาจะเรียนรู้จากอะไรครับประสบการณ์ตรง ใช่ไหมเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนั่นคือเด็กวัยนี้เขาจะเริ่มรู้จักการทำอะไรอ่าแบ่งหมวดหมู่สิ่งแวดล้อมแยกแยะประเภทจัดลำดับเรียงลำดับมากน้อยนะเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเด็กต้องลงมือปฏิบัติก็คือเรียนรู้จากสิ่งที่เป็นรูปธรรมใช่ไหมและขั้นที่สี่ครับ อ่าสี่ไปเขียนสามทั้งนั้นนะเออในขั้นที่สี่ ขั้นปฏิบัติการคิดด้วยนามธรรม formal operational state ในขั้นนี้นะครับเด็กวัยนี้มันจะเริ่มมีความคิด ขั้นสูงครับ อ่าคำว่าคิดขั้นสูงคือคิดแบบไหนก็คือคิด แบบผู้ใหญ่ครับ ใช่ไหม คิดแบบผู้ใหญ่หรือคิดถึงอนาคตคือสิ่งที่มันเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้เป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นเด็กวันนี้เขาเริ่มคิดแบบผู้ใหญ่แล้วคิดถึงอนาคตเพราะฉะนั้นเด็กวันนี้เขาเริ่มมีความคิดขั้นสูงคือพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรมะรืนนี้อนาคตเขาอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรนี่คือ เด็กคิดด้วยนามธรรมเป็นการคิดขั้นสูงครับ โอเคเนาะนี่คือสี่ขั้นของเพียเจ อ่าสี่ขั้นของเพียเจเพราะฉะนั้นเขาถามว่าวัยรุ่นมันต่างกับวัยเด็กยังไงเด็กวัยรุ่นคือนี่ฮะขั้นนี้คืออายุเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้าปีครับนี่ฮะ ส่วน การคิดด้านรูปธรรมนะครับอันนี้คือ เจ็ดถึงสิบเอ็ดปี โอเคเนาะ พื้นที่น้อยซะเหลือเกิน ครูฝ้ายบอก good evening ค่ะนะฮะ มาติวนะครูฝ้ายนะมาติวนะเออนะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นวัยรุ่นกับวัยเด็กต่างกันยังไงนั่นก็คือเด็กวัยรุ่นมันคิดด้วยอะไรเออเด็กวัยรุ่นมันคิดด้วยนามธรรมครับนี่คือการคิดขั้นสูงเด็กวัยรุ่นคือเด็กวัยเนี้ยสิบเอ็ดถึงสิบห้าปี ใช่ไหมแค่นั้นเองนะฮะ ต่อพ่ององู โอเคนี่คือการเรียนรู้ตามทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจเป็นประเด็นข้อสอบทุกปีนะฮะเพียเจเนี่ยออกทุกปีเลยจะสนามไหนก็แล้วแต่ออกครับ ขนาดอาชีวะยังออกเลย นะทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจ <laughs> อูไปบอกมาติวฮะติวครับต้องติวนะฮะโอเคไปข้อที่สี่ ไปเร็วเลยนะฮะ เดี๋ยวไม่จบ <laughs> พฤติกรรมการง่วงนอน เรียนไม่รู้เรื่อง ที่เกิดในระหว่างการจัดการเรียนรู้เป็นไปตามกฎในข้อใด เออเด็กมันง่วงนอนครับ ตกบ่ายมาง่วงเลย มันเรียนไม่รู้เรื่องครับเป็นไปตามกฎในข้อใดครับ ใช่ไหม อะไรที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเนี่ย สิ่งที่ส่งผลต่อการเรียนรู้การเรียนรู้คืออะไร อ่าการเรียนรู้มันคือการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมครับ ใช่ไหมเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม อันเป็นผลมาจากประสบการณ์ หรือการฝึกหัดนั่นเอง ถ้าใครจำกฎของทอนไดได้ใช่ไหมสามกฎของทอนไดกฎแห่งการเรียนรู้ฝึกพร้อมพอใจนั่นแหละฮะ ทีนี้การเรียนรู้มันคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเป็นผลมาจากประสบการณ์หรือว่าการฝึกหัดการที่เด็กมันง่วงนอนก็แสดงว่าเด็กมันนอนไม่อิ่ม มันนอนไม่เต็มที่ ร่างกายมันไม่พร้อม เรียนไม่รู้เรื่อง เอออย่าไปบอกว่ามันปึกนะฮะมันเรียนไม่รู้เรื่องก็ว่าสติปัญญามันไม่พร้อม แสดงว่ามันมีผลมาจากอะไรอ่ะเออมันก็มีผลมาจากความพร้อมครับ readiness ความพร้อมจะส่งผลต่อการเรียนรู้ครับ ยิ่งมีความพร้อมมากการเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นได้ดีมีประสิทธิภาพ ใช่ไหมฮะและความพร้อมมีผลมาจากอะไรนี่ฮะพัฒนาการครับกี่ด้านสี่ด้านครับใช่ไหมพัฒนาการสี่ด้านของมนุษย์ กาย ยา ลม คม นี่ฮะมันจะส่งผลต่อความพร้อมของมนุษย์ถ้าพัฒนาการด้านไหนบกพร่องความพร้อมก็จะลดลงตามไปด้วย ใช่ไหมเออความพร้อมลดลงไปด้วยการเรียนรู้ก็จะลดลงตามไปด้วย นะฮะ อย่างเช่นเด็กง่วงนอนพัฒนาการด้านไหนบกพร่องแน่นอนร่างกาย ใช่ไหม เออเรียนไม่รู้เรื่องด้านไหนอ่ะสติปัญญานั่นไงเห็นไหม โอเคเนาะนี่คือเรื่องของการเรียนรู้ อ่ะไปครับข้อที่ห้าครับ ทันนะ <laughs> ครูพัทวีบอกฝึกพร้อมพอใจได้กฎการเรียนรู้ของทอนไดนะฮะ วันนี้เร็วไหมไม่น่าจะเร็วเนาะกระชับเพราะว่า มันเป็นข้อสอบที่หลายคนเคยติวมาแล้วแหละนะฮะแต่ใครที่เพิ่งมาหรือเพิ่งเคยติวพยายามทบทวนบ่อยๆนะครับ ไปข้อที่ห้าครับ จะจบไหมเนี่ยเจ็ดสิบข้อเนี่ยนะ เอาข้อที่ห้าครับ บอกว่าเด็กวัยเรียนเนี่ยเป็นวัยแห่งการเตรียมความพร้อมทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญามันก็คือพัฒนาการกี่ด้านสี่ด้านครับ ใช่ไหมเป็นพัฒนาการสี่ด้านข้อใดล่ะไม่ใช่พัฒนาการของเด็กป .หนึ่ง นี่ เราก็รู้ว่าไอ้เด็กป .หนึ่ง เนี่ยเด็กวัยนี้มันอยู่ในช่วงไหนนะครับอยู่ในช่วงการเรียนรู้ของ พี เจ นี่ขั้นไหนเออขั้น ที่สามเนี่ยใช่ไหม ขั้นที่สามนี่เด็กป .หนึ่ง เด็กวัยเนี้ย เด็กป .หนึ่ง คืออายุเท่าไหร่ครับ เจ็ดถึงสิบเอ็ดปีอยู่ในขั้นที่สามของ พี เจ ซึ่งในขั้นนี้เราเรียกว่าขั้นอะไรครับอ่าขั้นปฏิบัติการคิดด้านรูปธรรมเรียนรู้จากสิ่งที่เป็นรูปธรรมก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ใช่ไหมอ่านั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นข้อใดล่ะมันไม่ใช่พัฒนาการของเด็กป .หนึ่ง ก็กลายบอกว่าเมื่อหมดความสนใจจะเลิกทำทันทีใช่ไหมใช่ นะฮะใช่เพราะฉะนั้นเด็กป .หนึ่ง เนี่ยอะไรที่เขาไม่สนใจเขาจะไม่เอาไม่ทำแล้ว เพราะฉะนั้นถูกต้องครับ อันนี้คือพัฒนาการของเด็กป .หนึ่ง ซึ่งเป็นพัฒนาการทางด้านไหนทางด้านอารมณ์ ใช่ไหมถ้าเขาไม่พอใจไม่สนใจเขาก็ไม่ทำนี่คือพัฒนาการทางด้านอารมณ์ครับ ขอไข่รับผิดชอบงานทุกอย่างที่มอบหมายได้ไหม เด็กป .หนึ่ง เนี่ย เราใช้เด็กป .หนึ่ง ไปหยิบของดูดิ เออครูใช้อย่างหนึ่งมันแปลอย่างหนึ่งมาเพราะเขายังรับผิดชอบไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กป .หนึ่ง เนี่ยยังรับผิดชอบทุกอย่างไม่ได้ ใช่ไหมแต่เราต้องฝึกเขานะฮะ คอควายมีความอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมเด็กปหนึ่งใช่ อะไรที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ยเด็กปหนึ่งจะให้ความสนใจมีความอยากรู้อยากเห็นอย่างเช่นใครหน้าแปลกๆเดินเข้าโรงเรียนเป็นไงเด็กปหนึ่งวิ่งตามไปดูแล้วเออหรือวันไหนครูไม่แต่งหน้าไปโรงเรียนเป็นไงเด็กปหนึ่งเนี่ยคุณครูคุณครูไม่สบายเหรอคะนี่เปล่าลูกครูลืมแต่งหน้าครูตื่นสายแต่งหน้าไม่ทันหน้าซีดมาเลยนะเออนะฮะ งองูบอกว่าอะไรชอบทำสิ่งใหม่ๆใช่ไหมเด็กปหนึ่งใช่อะไรที่เขาไม่เคยทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆเขาจะให้ความสนใจ นะนี่คือพัฒนาการของเด็กปหนึ่ง โอเคเนาะ ครูบอลอ่าครูบอลครับจาก ค่ายอีสานเนาะจากค่ายอีสานนะมาจากค่ายอีสานค่ายอะไรครับเนี่ย <laughs> นะฮะ ค่ายทหารไหมฮะ อืมอ่าข้อที่หกครับไป ข้อที่หกครับอันนี้ก็ เรื่องเดิมครับทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของไขเพียเจ เพียเจเหมือนเดิม ใช่ไหมข้อที่หก จากใจครูปหนึ่งช็อต feel ทวน <laughs> เปลี่ยนตามปกติตามวัยของเขาแหละเด็กปหนึ่งนะฮะ อ่าข้อที่หกบอกว่าการเล่นบทบาทสมมุติของเด็ก หรือการใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาทดแทนสิ่งที่ขาดหายไป พฤติกรรมของเด็กวัยนี้ตามทฤษฎีลำดับขั้น ทางสติปัญญาของเพียเจนี่อยู่ในขั้นใดครับ เอออธิบายไปแล้วข้อก่อนหน้านี้สี่ขั้นใช่ไหม มันคือขั้นไหนเด็กมันเล่นบทบาทสมมุติ อย่างเช่นมันเล่นตำรวจจับผู้ร้าย ใช่ไหมเออ
ท่านคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าการบรรยายครั้งนี้นั้นมีประโยชน์ ขอฝากท่านส่งต่อความสำเร็จ โดยการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามคลิปนี้ เพื่อทำให้เป็นการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และติดตามอาจารย์แก๊ปได้ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ